สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอน 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านแม่หนูกี่นะครับ ที่บ้านแม่หนูกี่นี่ก็มีรถลูกสาวนะครับ ไปตกถนนเมื่อวานนี้นะครับ ด้วยความบังเอิญนะครับ ดังนั้นก็ ผมเองก็พา FC มาดูมาชมเบิ่งนะครับ ว่ารถนี่เป็นจั่งใดนะครับ เกิดความเสียหายบ่นะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตามไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถผู้ใดนะครับ ตกถนนแบบใดนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ เอาตามผมมานะครับ ครับ นี่คือตัวรถนะครับ ตัวรถของลูกสาวของแม่หนูกี่นะครับ คือชื่อเล่นนี่ชื่อว่านางเปรี้ยวหรือน.ส.เปรี้ยวนะครับ ก็ขับมาจากทางขอนแก่นนะครับก็มาบังเอิญแล่นลงข้างถนนนะครับ ที่อำเภอเชียงยืนนะครับ มาเบิ่งนะครับว่ารถนี่สิเป็นจั่งใดนะครับ สภาพรถเป็นจั่งใดนะครับ ครับ นี่คือรถนะครับ นี่ก็คือ ทะเบียนหมายเลขรถนะครับ 6570 นะครับ ครับ บางครั้งก็อาจจะลงโดยบ่ได้ตั้งใจนะครับ เป็นความบังเอิญนะครับ บ่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ส่วนทางรถบ่ว่าทางข้างหรือว่าทางหน้านะครับ ก็บ่มีความเสียหายเท่าใดนะครับ ก็มีแน่นะครับทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็มีการบุบลงนะครับ และประตูนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับทางด้านหน้านะครับ ครับ โอ้ ลงข้างนี้นะครับ ลงข้างซ้ายนะครับ ครับ นี่คือทางด้านหน้านะครับ ก็ดีๆอยู่นะครับ นี่มีความเสียหายนะครับก็หมายเลขรถนะครับก็6570นะครับ คือเห็นนี่นะครับ ครับ ทางด้าน ขอถ่ายภาพหน่อยเด้อครับ ครับ ที่ไปหยังล่ะจ้า เอ้ เออ ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ครับ ก็ปรากฏว่าทางด้านข้าง ทางด้านขวานี่ก็บ่มีความเสียหายนะครับ แต่ว่าอาจจะลงข้างทางด้านซ้ายนะครับ ครับ ก็เป็นลักษณะนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ การลักษณะการลงนะครับ ลงโดยบังเอิญนะครับ ก็ทางด้าน ลงทางด้านขวานะครับ บ่แม่นครับทางด้านซ้ายนะครับ ก็มีการเสียหายทางด้านข้างทางซ้ายประตู นะครับกับด้านข้างนะครับ ก็ปรากฏว่าสิเป็นลงทาง ด้านซ้ายนะครับครับก็เป็นแล้วนี่ครับนี่คือเห็นนี่แหละครับแต่ว่าตัวคนก็ ปลอดภัยบ่เป็นหยังนะครับ โอ้นี่ครับทางด้านนี่ก็ลงทางด้านซ้ายนะครับ ครับก็เกิดความเสียหาย เป็นบางส่วนนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยว ก็เสียหายนะครับ ครับก็ลงโดยบังเอิญนะครับก็บ่ได้ตั้งใจนะครับ นี่ก็บ่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเด้อก็พิจารณาเบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งนะครับ ผมก็มาถ่ายทำให้เห็นนะครับเพราะว่า บางครั้ง การ รถนี่ก็มีการ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด เป็นความบังเอิญ ก็เลขรถนี่ครับ บางครั้งอาจจะให้โชคนะครับ ผมเองจะได้มาจัดถ่ายทำนะครับ ให้ ได้เห็นนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะเลขรถอาจจะเป็นเลขโชคลาภนะครับ ตามธรรมดาก็คงจะเป็นจังซั่นให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมเองก็ได้จัดทำให้เห็นนะครับ ทั้งนี้ทั้งด้านหน้านะครับ หมายเลขทะเบียนรถกับกไก่ชชิง6570นะครับ กาฬสินธุ์นะครับ ครับนี่ก็คือเลขทะเบียนรถนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังก็คือกันนะครับ ครับก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิ ได้เห็นได้ ฟังได้ชมแล้วนะครับ ครับก็เบิ่งไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ เป็นสีสันบันเทิงก็ได้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ เพราะว่ากันถ้าเฮามักเฮาชอบก็ คิดเบิ่งนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับเลขท้ายรถก็เป็นคือยังเห็นนี่แหละครับ ผมเองก็ได้ถ่ายทำให้เห็นนะครับ เพราะว่า ลงทางข้างถนนนะครับคงสิ ลงทางข้างซ้ายนะครับเพราะว่าการ ทางด้านนี้ก็เสียหายเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าส่วนคนก็ บ่เป็นหยังนะครับปลอดภัยนะครับ บางครั้งรถอาจสิให้โชคนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทำให้เห็นนะครับ เพราะว่าสิเป็นจังไดนี่ก็ พิจารณาญาณนะครับเด้อ ในงวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับ ก็ให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ นี่ก็มื้อนี้วันที่28ไปแล้วนะครับก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้มื้อหวยออกแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับ เพียงแต่เป็นแนวทาง นะครับ ซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ มันก็เป็นของธรรมดานะครับส่วนนี้ ก็บางครั้งอาจจะให้โชคนะครับ เลขรถก็คือยังเห็นนะครับ เพราะว่าก็ได้ถ่ายทำให้เห็นแล้วนะครับ ที่จริงก็ลงแต่วานนี่ครับนี่แต่ว่าผมก็มีภาระก็เลยบ่ได้มาถ่ายทำให้นะครับ ในมื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายทำให้เห็นนะครับ ครับผมก็สิเขียนใส่สมุดให้นะครับ ครับกับการสรุปในเลขนะครับ ของเลขรถนะครับ ครับก็เป็นเสียนะครับรถเก๋งของนสเปียวนะครับ ตกถนนด้วยความบังเอิญนะครับงวดวันที่31กรกฎาคม66นะครับก็เลขทะเบียนรถนะครับ6570นะครับก็บางครั้งมันอาจจะเป็นโรคเลข <laughs> ว่าเผื่อว่าผิดนะครับ เป็นเลขโชคลาภนะครับก็หวังไว้ FC ทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ครับก็หวังว่าคงจะได้เห็นได้ฟังได้ชมแล้วนะครับ ครับก็สำหรับเจ้าของรถก็ฟ้าวจักหน่อยนะเพราะว่าเป็นแม่บ้านของสร้างไส้นะครับก็ฟ้าวไปทำงานทางวัดนะครับ เพราะว่าทางวัดก็กำลังเร่งอยู่นะครับก็บ่มีเวลาที่ให้สัมภาษณ์นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิเห็นแล้วนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่รถก็คือเห็นนี่แหละครับทางด้านซ้ายนี่ก็เกิดความเสียหายเป็นบางส่วนนะครับ ครับก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นได้ชมได้ฟังแล้วนะครับ ครับทะเบียนรถทางด้านหน้าก็เป็นจังซี่แหละครับกไก่ชอชิง65770กาฬสินธุ์นะครับก็หวังว่าเป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ครับก็สำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับพบนี้ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภไปครับ เลขทะเบียนรถของนสเปียวนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ